สำหรับช่วงเที่ยวเพลินสำราญกรุงในวันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพนี่เองนะคะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวพระราชอารามหลวงชั้นเอกนะคะ ซึ่งก็คือวัดที่มีชื่อว่าวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนั่นเองสำหรับวัดนี้เนี่ย สร้างขึ้นตั้งแต่ย้อนหลังสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยนะคะ ซึ่งท่านโปรดให้สร้างเลียนแบบสถาปัตยกรรมแบบโบสถ์ฝรั่ง
ครับ
ในสไตล์ของโกธิกเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันศุกร์ใครที่ดูแล้วสนใจจะไปเที่ยวนะคะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวได้ แต่สำหรับช่วงนี้ช่วงเที่ยวเพลินสำราญกรุงไปเที่ยวกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงเที่ยวเพลินสำราญกรุงวันนี้นะคะฝนพาคุณผู้ชมมาที่วัดนิเวศธรรมประวัติค่ะแต่การเดินทางของฝนจะใช้กระเช้าวันนี้เพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งวัดนิเวศธรรมประวัติค่ะ คุณผู้ชมคะกระเช้าที่ฝนนั่งมาเมื่อกี้กับทีมงานนะคะเขาจะไม่คิดค่าบริการค่ะแต่เขาจะมีตรงนี้ค่ะคือศาลารับบริจาค เงินค่าไฟเพื่อจะช่วยเหลือค่าไฟของทางวัดนั่นเองค่ะ และตอนนี้ฝนก็ยืนอยู่บริเวณวัดนิเวศธรรมประวัตินะคะซึ่งวัดแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างเพื่อเลียนแบบโบสถ์ของฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 2421 ค่ะ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเลียนแบบโบสถ์ฝรั่งเป็นลักษณะมีโดมหอคอยปลายแหลมคล้ายวิหารในสถาปัตยกรรมตะวันตก ภายใต้โดมจะมีหอนาฬิกาและระฆังชุด ภายในพระอุโบสถจะมีการตกแต่งแบบโบสถ์ฝรั่ง สังเกตได้จากฐานพระประธานคือ พระพุทธนฤมลทันโมภาสและพระสาวกที่ไม่ได้ทำเป็นฐานซุกซีอย่างในโบสถ์ทั่วไปนะคะ แต่จะมีลักษณะเหมือนกับไม้กางเขนในโบสถ์คริสต์มากกว่าค่ะ ความสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบโกธิก นอกจากโครงสร้างของพระอุโบสถจะมียอดแหลมแล้วนะคะ ภายในยังมีช่องหน้าต่างที่เจาะโค้ง รวมถึงการประดับกระจกสีไว้ ซึ่งถือว่าเป็นศิลปะที่งดงาม สื่อถึงสถาปัตยกรรมแบบโกธิกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อสักการะองค์พระประธานแล้วนะคะ อย่าลืมกับลังหันมองไปยังผนังพระอุโบสถด้านหน้าพระประธานนะคะ เนื่องจากฝาผนังพระอุโบสถจะเป็นภาพประดิษฐ์กระจกสี พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีความงดงามมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อออกจากพระอุโบสถนะคะ ด้านขวามือจะมีหอประดิษฐานพระคันธารราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ยืนปางขอฝน ให้นักท่องเที่ยวได้แวะสักการะกันนั่นเองค่ะ ตรงข้ามกับหอพระคันธารราช เป็นหอประดิษฐานพระพุทธศิลาเก่าแก่ปางนาคปรก อันเป็นพระพุทธรูปสมัยลพบุรี ฝีมือช่างขอมอายุเก่าแก่นับพันปีค่ะ ด้านหลังพระอุโบสถก็คือพิพิธภัณฑ์ จะเป็นอาคารชั้นเดียว เดิมที่นี่เป็นศาลาการประเรียนนะคะ ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถัดจากพิพิธภัณฑ์ก็จะเจอกับพระบรมรูปทรงม้าของสมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ให้นักท่องเที่ยวได้แวะสักการะพระองค์ท่านก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกันนั่นเองค่ะ